ถ้าพระสมณโคดม จักยืนยันตามคำพูดที่ ทีฆตปัสสีพูด เราจะกระชากพระสมณโคดมมาด้วย คำพูดของเราด้วยวาทะของเรา ให้เหมือนกับบุรุษ ผู้ที่มีกำลังจับแกะที่มีขนยาวกระชากมาฉะนั้น เราจะฉุดคร่าพระสมณโคดมด้วยวาทะของเราให้เหมือนกับคนชักกระด้งแป้งเหล้านำกระด้งที่ตากแป้งเหล้าไปทิ้งในห้วงน้ำที่ลึก แล้วจับมุมฉุดกระชากมาฉะนั้น เราจะจับพระสมณโคดมพลิกคว่ำพลิกหงายจะเคาะพระสมณโคดมด้วยวาทะของเราเหมือนกับนักเลงสุรา จับเครื่องกรองสุราคว่ำหงายเคาะให้กากสุราออกฉันนั้น
สวัสดีครับมิตรสหาย เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจากช่องอาจารย์เช้า Channel เป็นประจำแล้วก็ได้กดติดตามกันเอาไว้แล้วนะครับผู้ฟังที่เข้ามาฟังก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ทำให้มีกำลังใจวันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเนี่ยจะนำเรื่องเด็ดของพระพุทธเจ้าที่ไปสั่งสอนพวกนิครนนาถบุตรนอกศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการทำบาปทำกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้แก่พวกเราด้วยนะครับว่าการทำบาปทำกรรมเนี่ยอย่างไหนมันบาปหนักอย่างไหนมันบาปมากทำโดยวิธีไหนเนี่ยมันได้กรรมมากได้กรรมน้อยได้บาปมากบาปน้อยไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็เลยจะนำเรื่องของ นิครนนาฏบุตรที่มีอยู่ในอุปาริวาทสูตรคัมภีร์มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสนะครับมาเล่าสู่กันฟังเรื่องก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ปาวาริกะอัมพวันวิหารซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับเมืองนาลันทานะครับในคราวนั้นเนี่ยพวกนิครนนาถบุตรกับนิครนบริษัทเป็นอันมากนิครนบริษัทนั่นก็หมายถึงว่าพวกลูกศิษย์พวกพวกผู้ที่นับถือของเขาอ่ะก็อาศัยอยู่ที่เมืองนาลันทานี้เช่นเดียวกันนาลันทานี้ท่านจำชื่อนี้ได้ใช่ไหมครับนาลันทาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ตั้งมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คืออยู่ที่เมืองนี้แหละแต่ว่ามหาวิทยาลัยดังกล่าวนี้ก็ได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งตามประวัติถ้าเราศึกษาตามตำนานเนี่ยนะครับพระถังซัมจั๋งเนี่ยก็ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งกลายเป็นตำนานหลากหลายออกมาในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เคยไป เยี่ยมชมไป ถึงที่มาแล้วนะครับเห็นแล้วก็เกิดความสลดหดหู่เพราะว่าแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแล้วก็มีอาณาเขตอาณาจักรใหญ่โตเท่ามหาวิทยาลัยนาลันทาในยุคนั้นเลยยังไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นที่น่าสลดนะครับอ่ะเรามาเล่าเรื่องจากพระไตรปิฎกกันต่อดีกว่านะครับ ครั้งนั้นเนี่ยนะครับทีคตปัสสีนิครนก็คือนิครนที่ชื่อว่าทีคตปัสสีนะครับได้กลับจากการไปเที่ยวบิณฑบาตคือนิครนเนี่ยก็เป็นอีกศาสนาหนึ่งนะฮะก็เลี้ยงชีพด้วยการบิณฑบาตเช่นเดียวกันคือการบิณฑบาตเนี่ยในอินเดียเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วเนี่ยมันเป็นวิถีมันเป็นประเพณีการเลี้ยงชีพของผู้ที่ออกบวชของผู้ที่แสวงหาโมกขธรรมของเจ้าลัทธิของผู้นำผู้ตามลัทธิต่างๆในอินเดียนะครับก็จะใช้วิธีเลี้ยงชีพในลักษณะเดียวกันนี้รวมทั้งพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับคือทีฆตปัสสีเนี่ยหลังจากกลับจากบิณฑบาตแล้วเนี่ยก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อเห็น นิครนเข้ามาก็ถามว่า
นิครนนาฏบุตรบัญญัติกรรมในการทำบาปในการประพฤติบาปกรรมเนี่ยไว้กี่ประการ
ตปัสสีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมนิครนนาฏบุตรไม่ได้สะสมการบัญญัติกรรมว่าเป็นกรรมเพียงบัญญัติทันทะว่าเป็นทันทะเท่านั้นพระเจ้าข้าคำว่าทันทะที่นี้นะครับผมขออนุญาตแปลว่าวิธีก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าไม่แปลก็จะไม่เข้าใจกันนะฮะทันทกรรมก็คือการทำทันทะก็อาจจะเป็นวิธีที่ทำอะไรต่างๆนะครับเมื่อ ตปัสสีกราบดังนั้นเนี่ยนะครับกราบทูลพระพุทธเจ้าดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยตรัสถามต่อไปอีกว่า
เขาบัญญัติวิธีในการทำบาปกรรมในการประพฤติบาปกรรมไว้กี่ประการ
ตปัสสีก็ตอบว่าสามประการ คือกายกรรมการทำบาปทางกาย วจีกรรมการทำบาปทาง คำพูดมโนกรรมการทำบาปทาง
ความคิดวิธีทำบาปสามประการ นั้นเนี่ยอย่างเดียวกันหรือว่าต่างกัน
ต่างกันพระเจ้าค่ะ
นิครนนาถบุตรบัญญัติวิธีไหนว่ามีโทษมากกว่ากัน
นิครนนาถบุตรบัญญัติว่ากายกรรมเนี่ยมีโทษมากกว่าวจีกรรมและมโนกรรมพระเจ้าค่ะ
นี่ในตปัสสีนิครนนาถบุตรบัญญัติว่ากายกรรม มีโทษมากกว่าอย่างนั้นหรือ
อย่างนั้นพระเจ้าค่ะแล้วทรงซักให้ตอบอย่างนี้เป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามก็คือเพื่อให้ตปัสสีเนี่ยได้ยืนยันคำสอนของพวกนิครนนาถบุตรพระพุทธเจ้าจึงตรัสถามถึงสามครั้งเพื่อให้เกิดความแน่ใจเมื่อพระพุทธเจ้าซักจนได้คำตอบสามครั้งแล้วทีฆตปัสสีนิครนก็ทูลถามขึ้นว่าข้าแต่พระโคดมพระองค์ทรงบัญญัติวิธีในการทำบาปกรรม ในการประพฤติบาปกรรมเนี่ยไว้กี่ประเภทตปัส
สีพระตถาคตไม่ได้สะสมมาเพื่อบัญญัติวิธีการว่าเป็นการกระทำสะสมแต่การบัญญัติกรรมว่าเป็นกรรมเท่านั้น
อย่างนั้นพระองค์ทรงบัญญัติกรรมในการกระทำบาปกรรมในการประพฤติบาปกรรม ไว้กี่ประการล่ะพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็ตอบว่า
เราบัญญัติกรรมไว้สามประการในการทำบาปกรรมในการประพฤติบาปกรรม คือกายกรรมวจีกรรมและก็มโนกรรม
ข้าแต่พระโคดมกรรมสามอย่างนี้ต่างกันหรือมันเหมือนกันล่ะ
ต่างกันแน่นอนข้าแต่พระโคดม
กรรมสามอย่างก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างไหนมีโทษมากกว่ากัน ดู
ก่อนตปัสสีมโนกรรมเนี่ยมีโทษมากกว่ากายกรรมและวจีกรรม
พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่ามโนกรรมมีโทษมากกว่ากายกรรมวจีกรรมจริงหรือพระเจ้าค่ะตปัสสีก็ซักพระพุทธเจ้าว่าแน่ใจหรือว่ามโนกรรมเนี่ยมันมี กรรมมีผลหนักกว่ากายกรรมและก็วจีกรรมถามว่าแน่หรือพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ก็ตอบว่าแน่แน่ก็ยืนยันนะครับครั้น ทีคณปัสสีนิครนเนี่ยทูลให้พระพุทธเจ้าทรงยืนยันคำพูดถึงสามครั้งเช่นเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าให้ตนเองเนี่ยยืนยันคำพูดถึงสามครั้งเพราะว่ามันไม่ตรงกันละเพราะว่าพวกนิครนเนี่ยสอนว่ากายกรรมมีโทษมากแต่พระพุทธองค์บอกว่ามโนกรรมซึ่งมันจะ เป็นคนละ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 กลุ่มกันนะครับทั้งๆที่กรรมก็มีสามอย่างเหมือนกันก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะฮะแต่ว่าพวกนิครนเนี่ยบอกว่ากายกรรมมีโทษมากแต่พระพุทธองค์บอกว่ามโนกรรมมีโทษมากถือว่าเป็นข้อขัดแย้งที่ ไปกันคนละทางก็ลองดูครับว่าพระพุทธองค์กับตปัสสีนิครนเนี่ยจะอธิบายความเชื่อหรือบัญญัติของตนเนี่ยว่าอย่างไร ตปัสสีซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกนิครนนาฏบุตรเมื่อได้ฟังพระพุทธเจ้าดังนั้นแล้วแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันถึงสามครั้งนะครับก็เลยทูลลากลับไป หานิครนนาฏบุตรผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ของตนต่อไปคราวนั้นเนี่ยนิครนนาฏบุตรก็กำลังนั่งอยู่ในที่ประชุม สงฆ์ในที่ประชุมคฤหัสถ์นะฮะก็คืออยู่ในบริษัทของตนนะลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดอะพูดง่ายๆนะครับครั้นเห็นทีฆปัสสีทีฆตปัสสีเนี่ยนิครนเนี่ยมาแต่ไกลก็รีบถามว่า
ตปัสสีมาแต่ไหนในเวลากลางวันเช่นนี้
ตปัสสีก็ตอบว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักพระโคดม
อ้าวเมื่อเธอไปหาพระโคดมเนี่ยเธอได้สนทนากับพระโคดม
ว่าอย่างไรบ้างทีฆตปัสสีก็เล่าให้ฟังตามที่ได้สนทนากับพระพุทธเจ้า ก็คือตามเรื่องที่เล่ามาตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับนิครนนาฏบุตรจึงพูดขึ้นว่า
ดีละดีละตปัสสี สาวกผู้ได้สดับคำสอนผู้รู้คำสอนของศาสดาได้ดีฉันใดทีฆตปัสสีนิครนก็กล่าวแก้ต่อสมณโคดมได้ฉันนั้นเพราะว่ามโนทันทะหรือวิธีทำกรรมในทางจิตเนี่ยทางใจเนี่ยทางความคิดเนี่ยมันต่ำช้าเนี่ยเมื่อเทียบกับกายกรรมในวิธีการทำบาปด้วยกายอันอันใหญ่กว่าแล้วเนี่ยจะดีงามได้อย่างไรในการทำบาปกรรมในการประพฤติบาปกรรมการทำบาปทางกายเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยมันมีโทษมากกว่าวจีกรรมมากกว่ามโนกรรมไม่มีโทษมากเหมือนกายกรรม เลยมันเป็นไปได้อย่างไร
เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วอุบาลีข้าบดีผู้เป็นสาวกของเขาก็กล่าวต่อนิครนนาฏบุตรว่าดีละดีละทีฆตปัสสี สาวกผู้ได้สดับผู้เข้าใจคำสอนของศาสดาได้ดีฉันใด ทีฆตปัสสีก็ได้กล่าวแก้ต่อสมณโคดมได้ฉันนั้นอันการทำบาปทางใจที่ต่ำช้าเนี่ยเมื่อเทียบกับกายกรรมคือการทำบาปทางกายแล้วเนี่ยมันจะดีงามไปได้อย่างในการทำบาปกรรมการประพฤติบาปกรรมกายกรรมอย่างเดียวเท่านั้นล่ะที่มีโทษมากกว่า วจีกรรมกับมโนกรรมเนี่ยไม่มีโทษมากเหมือนกับกายกรรมเลยเอาละเอาละเราจะไปจับผิดพระสมณโคดมในข้อนี้ให้ได้ถ้าพระสมณโคดมจะยืนตามที่ทีฆตปัสสีพูดนี้เนี่ยเราจะกระชากพระสมณโคดมด้วยวาทะของเราให้เหมือนกับบุรุษผู้มีกำลังจับแกะที่มีขนยาวกระชากมาฉันนั้น เราจะฉุดคร่าพระสมณโคดมด้วยวาทะของเรา ให้เหมือนกับคนกระชากกระด้งแป้งเหล้านำกระด้งที่ตากแป้งเหล้าไปทิ้งในห้วงน้ำลึกแล้วจับหมุนฉุดกระชากไปมาไปมาเพื่อให้เกิดความสะอาดขึ้นเราจะจับพระสมณโคดมพลิกคว่ำพลิกหงายจะเคาะเคาะพระสมณโคดมด้วยวาทะของเราเหมือนนักเลงสุราจับเครื่องกรองสุราคว่ำหงายเคาะให้กากสุราออกฉะนั้นเราจะหมุนพระสมณโคดมเล่นด้วยวาทะของเราให้สนุกสนานเหมือนกับช้างลงเล่นน้ำแล้วพ่นน้ำตามสบายฉะนั้น เมื่อนิครนนาฏบุตรผู้เป็นอาจารย์ได้กล่าวกับศิษย์ดังนี้แล้วเนี่ยนะครับทีฆตปัสสีนิครนก็กล่าวขึ้นว่าในการที่จะให้บาลีคฤหบดีไปโต้วาทะกับพระสมณโคดมนั้นข้าพเจ้าว่าไม่น่าจะดีเลยเพราะพระสมณโคดมเนี่ยเป็นผู้ที่มีมารยารู้จักมารยาสำหรับกลับใจพวกสาวกของพวกนิครนได้ดีมากๆนิครนนาฏบุตรจึงว่า
เป็นไปไม่ไม่เป็นไปไม่ได้อุบาลีคหบดีเนี่ยจะไม่ยอมเป็นสาวกของพระสมณโคดมเป็นแน่ไปเถิดคหบดีจงไปจับผิดวาทะของพระสมณโคดมในเรื่องนี้ให้ได้ถ้าคฤหบดีไม่ไปเราหรือทีคณะปัสสีก็จะไปทีคณะ
ทีคตปัสสีนิครนก็ได้ห้ามอย่างนี้อีกเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สาม นิครนนาฏบุตรก็ยังยืนยันคำอยู่อย่างนั้นก็คือว่าตนเองเนี่ยยังไม่ไปแต่ว่าในเมื่อคหบดีที่ชื่อว่าอุบาลีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาเป็นลูกศิษย์ที่มีหน้ามีตาแล้วก็มีปัญญาด้วยนะครับก็ส่งลูกศิษย์ ที่ถือว่ามือวางอันดับหนึ่งเนี่ยไปพบพระสมณโคดมคือไปพบพระพุทธเจ้าเสียก่อนเมื่อเหตุการณ์เป็นดังนั้นเนี่ยอุบาลีข้าบดีก็จึงรับถ้อยคำของนิครนนาฏบุตรแล้วลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ปาวาริกะอัมพวันวิหารซึ่งเป็นวัดที่สุทัสสะเศรษฐีสร้างถวายพระพุทธเจ้าครั้นไปถึงนะพอไปถึงแล้วก็เลยทูลถามขึ้นมาทันทีว่า ทีฆตปัสสีนิครนได้มาที่นี่หรือไม่
มา
พระองค์ได้มีการสนทนาอย่างไรกับทีฆตปัสสีนิครนหรือไม่
มี
แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงเล่าให้ฟังอุบาลีข้าบดีจึงทูลขึ้นว่าดีละดีละตปัสสีได้แก้ต่อคำถามของพระสมณะโคดม ตามสาวกผู้ที่ได้สดับคำสอนของอาจารย์ผู้รู้คำสอนของอาจารย์แท้ข้าแต่พระโคดมมโนกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับกายกรรม ซึ่งถือว่าใหญ่ยิ่งท่านจะบอกว่ามโนกรรมเนี่ยมันดูงามกว่ากายกรรมหรือว่ามีโทษน้อยกว่ากายกรรมได้อย่างไรในการทำบาปกรรมในการประพฤติบาปกรรมกายกรรมอย่างเดียวเท่านั้นที่มีโทษมากวจีกรรมมโนกรรม ไม่เหมือน กับกายกรรมเพราะว่ามีโทษน้อยกว่าเอาละสิครับตอนนี้อุบาลีข้าบดีนะก็มาทูลกับพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นการยกเอาคำพูดที่พระพุทธเจ้าสนทนากับตปัสสีนิครนเนี่ย ขึ้นมาอ้างแล้วก็มายืนยัน แล้วก็กะว่าจะมาหักล้างคำพูดของพระพุทธเจ้าอย่างเต็มที่เลยเมื่อพระพุทธองค์ได้ยินดังนั้นเนี่ย ก็ตอบว่า
ข้าบดีถ้าเธอจะตั้งอยู่ในความจริง ก็จะมีการสนทนากันต่อไปได้
พระพุทธองค์ก็ถามว่าถ้าจะฟังความจริงกันเนี่ยก็จะพูดพูดต่อไปได้แต่ถ้าจะไม่ฟังเนี่ยก็จะไม่ไม่ต้องคุยกันพระพุทธองค์ก็พูดตัดบทเลยนะครับก็ถามคำตอบคำมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับพอมาถึงตอนนี้ถ้าจะสนทนากันต่อไปก็ต้องเอาเอาความจริงเอาเหตุเอาผลมาคุยกันก่อนนะอุบาลีข้าบดีนะครับก็อยากจะสนทนาต่อไปก็เลยตอบว่าข้าแต่พระโคดมข้าพเจ้าจะตั้งอยู่ในความจริงขอให้มีการสนทนากันต่อไปเถิด ในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่อาจจะต้องอธิบายกันนิดหนึ่งนะอุบาลีข้าบดีเนี่ย ถือว่ามีชื่อใกล้เคียงกับ พระเถระที่ทรงปัญญาในพระพุทธศาสนาอันนี้ก็ จะเป็นประวัติของท่านด้วยนะครับในความเชื่อด้วย นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังจะไม่ก้าวล่วงไปเล่าประวัติถึงขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าเป็นลูกศิษย์ของนิครนถนาฏบุตรที่ชื่ออุบาลีแล้วเป็นข้าบดีผู้ที่มั่งคั่งทั้งทางทรัพย์สินวัตถุและก็ทั้งทางปัญญาก็แล้วกันได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็กำลังจะโต้กับพระพุทธเจ้าเรื่องของ การทำกรรมสามอย่างนะครับซึ่งมีความเห็นที่ เรียกว่าไม่ตรงกันอยู่นะฮะเรียกว่าไม่ตรงกันอยู่ก็คือทางพวกนิครนเนี่ยเชื่อว่าการทำกรรมเนี่ยกายกรรมเนี่ยหนักกว่าแล้วก็มีผลกรรมที่มากกว่าแต่พระพุทธองค์เนี่ยสอนว่ามโนกรรมเนี่ยมีโทษหนักกว่าและก็มโนกรรมเนี่ยก็คือหนักกว่าเรียกว่าเห็นกันคนละมุมเห็นกันคนละฝั่งทีนี้ฝั่งไหนจะถูกต้องฝั่งไหนไม่ถูกต้องอันนี้เราก็คงต้องติดตามตอนต่อไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปเกรงใจท่านผู้ฟังนะครับเดี๋ยวดูว่าพระพุทธเจ้ากับอุบาลีข้าบดีเนี่ยคุยกันอย่างไรแล้วก็มีบทสรุปอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ